สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้พี่จะมาสรุปเรื่องเลขยกกำลังให้น้องๆฟังนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เลขยกกำลังคืออะไร เลขยกกำลังคือการ คูณตัวเองซ้ำตามจำนวนครั้งของเลขชี้กำลังนะคะ โดยเราจะมีองค์ประกอบอยู่2อย่างหลักๆก็คือ 1 เลขฐานแล้วก็เลขชี้กำลังค่ะ ยกตัวอย่างของพี่อันนี้นะคะ2ยกกำลัง3มีเลขฐานคือเลข2เลขชี้กำลังก็คือเลขที่มันลอยอยู่บนเลขฐาน ในที่นี้ก็คือเลข3ค่ะ เราจะหาได้ยังไงก็คือ เอา เลขฐานนะคะไปคูณตามจำนวนของเลขชี้กำลัง ก็จะได้เป็น2คูณกัน3รอบ ก็จะได้เท่ากับ8ค่ะ ตอนนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเลขยกกำลังเนี่ยมันหายังไง ด้านล่างนี้จะเป็นสมบัติของเลขยกกำลังแล้วก็สมบัติของรากที่ n นะคะ สมบัติทั้งสองอย่างนี้น้องๆต้องจำให้ได้นะคะว่ามัน มีอะไรบ้าง เพราะว่ามันต้องไปใช้แก้โจทย์เนาะ อันนี้มันคือ a ยกกำลังลบ1ส่วน n อย่างนี้นะคะ คือ มันเขียนไม่ได้ขออภัยด้วยถ้าน้องๆมันอ่านยากนิดนึงเนาะ เรามาดู โจทย์กันบ้างเลยดีกว่า ข้อแรก 2ยกกำลัง 2x บวก5เท่ากับ2ยกกำลัง 2x บวก248อันดับแรกเลย จำสมบัติได้ไหม สมบัติข้อที่2สมบัติของเลขกำลัง ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวพี่ทำให้ดู คูณ2ยกกำลัง5ก็จะเท่ากับ2ยกกำลัง 2x บวก248จากสมบัติที่เป็น a กำลัง m คูณ a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m บวก n ทีนี้เราเห็นอะไรเหมือนกันไหม นี่2ยกกำลัง 2x กับ2ยกกำลัง 2x ย้ายมันมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ดึงตัวประกอบร่วมออก2ยกกำลัง 2x คูณ2กำลัง5ลบ2กำลัง 2x เท่ากับ248แยกตัวประกอบออกมา2กำลัง 2x คูณกับ2กำลัง5ลบ1เท่ากับ248ก็ได้เท่าไหร่2กำลัง 2x คูณ2กำลัง5ได้เท่าไหร่32คูณกันได้31เนาะลบกันก็ได้31เท่ากับ248ทีนี้เราก็จะย้ายข้างสมการปกติเลย248หาร31ได้เท่าไหร่ ติ๊กตอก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  ได้8 ทีนี้เราก็ต้องแปลง 8 อันนี้ให้เป็นเลขยกกำลังฐาน 2 ได้อะไร 2 ยกกำลังอะไรได้ 8 2 ยกกำลัง 3ทีนี้เราต้องรู้เอาไว้เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเลขยกกำลังเนี่ยฐานมันเท่ากันเราสามารถจับเลขชี้กำลังเนี่ยมาเท่ากันได้เหมือนกัน เราก็จะได้เป็น 2x เท่ากับ 3 โอ้ยตัวหนังสืออ้วน เอาใหม่ ย่อเล็กลงนิดนึง ได้ x เท่ากับ 1.55555 มาดูข้อ 2 กันต่อเลยดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย รูท 2ยกกำลัง 2n บวก 2 เท่ากับ 256 ส่วน 6561 ส่วน 3กำลัง n บวก 1 ทีนี้ที่ทำก็คือ เราต้องแปลงให้มันเป็นเลขยกกำลังก่อน รูท 2 อันนี้ก็ใช้สมบัติเหมือนข้ออันนี้เลย เลขยกกำลังบวกกันก็แยกเป็น 2 อัน 2n คูณกับรูท 2ยกกำลัง 2 เท่ากับ 2ยกกำลังอะไรได้ 2 6 2กำลัง 8 ส่วน 3กำลัง n บวก 1 ส่วน 3กำลัง 8อันนี้พอดูมันแยกตัวประกอบได้เนาะ ถ้าเราแยกตัวประกอบเลขยกกำลังด้านบนมันก็จะเหมือนอันด้านล่าง พี่แยกตัวประกอบ ลืมแยกไปเลยขอโทษ ได้เป็นรูท 2ยกกำลัง 2n ก็แยกเป็น n บวกกับ 1 sorry ลืมแยกให้แต่แรกเลย ก็จะได้แบบนี้ โอ้ย ไม่ใช่ ใช่ ส่วน 3ยกกำลัง n บวก 1 ส่วน 3ยกกำลัง 8 ตรงนี้คุณไหมเหมือนสมบัติข้อไหน สมบัติของเลขยกกำลัง ข้อ 4 เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู ก็จะกลายเป็น รูท2ยกกำลัง2 n บวก1ตัวหนังสืออ้วนอีกแล้ว ย่อ อุ้ย อ่ะ นี้ก็ส่วน3กำลัง n บวก1ก็จะเท่ากับ2ส่วน3ยกกำลัง8อันนี้ก็เก็บรวบยอดเลยเนาะ นี่ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ สมบัติข้อที่4นะก็คือ ที่มันจะเป็นอันเนี้ย เป็น a ยกกำลัง m คูณ n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m แล้วก็ยกกำลัง n ทีนี้เราก็จะได้เป็น2ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่รูท2ยกกำลัง2ก็ได้2ใช่ไหมแล้วก็ยกกำลังไปเลย แล้วก็ยกกำลัง n บวก1ส่วน3ยกกำลัง n บวก1เท่ากับ2ส่วน3หมดยกกำลัง8แป๊บนึงนะ อันนี้มันก็เหมือนกันละ n บวก1อย่างนี้ ตัวหนังสืออ้วน ขอย่อก่อนแป๊บหนึ่ง ย่อ โอ้ย เอาใหม่แป๊บหนึ่งนะ ขอย่อก่อน โอเค มีประโยชน์ไหมนะ ย่อแล้วก็เหมือนเดิมเลย แบ่งครึ่งดีกว่าเนาะ อ่ะ คิดต่อ คิดต่อ อ่ะ ทีนี้ จำที่พี่บอกไปข้อที่แล้วได้ไหม ตัวส่วน เลขฐานเนี่ย ถ้ามันเท่ากันแล้ว เราสามารถเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาเท่ากันได้ เราก็จะได้เป็น อะไร n บวก1เท่ากับ8 n ก็จะเท่ากับ7เย้ แต่ว่า จบหรือยัง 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 ยังไม่จบนะคะ ดูเขาให้หาอะไร n กำลัง2บวก1เนาะ n กำลัง2บวก1อ่ะ เราก็จะได้ n กำลัง2บวก1เท่ากับอะไร 7กำลัง2บวก1 7 7 49บวก1เท่ากับ50เย้ น้องเก่งมากเลยวันนี้ EP แรกก็จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP ต่อไป เย้